ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะกับ Home Sweet Home Online ไม่เจอกันนานเลยนะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ควีนไปซุ่มซ้อมแข่งมาตั้งนาน ตอนนี้ก็ได้กลับมาอัดคลิปบ้างแล้ว แล้ววันนี้ก็มากับน้องมิวมิวมาเดินชิวๆหลังแข่งกันดีกว่าค่ะทุกคน และนอกจากกลับมาทำคลิปแล้วควีนก็ยังกลับมาพร้อมกับ ChampagneTheQueen Code โค้ดส่วนลดที่สามารถใช้ได้ในเกม Home Sweet Home Online ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้พระจันทร์สีเลือด หรือหม้อละโมบก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ วิธีใช้ก็ง่ายสุดๆ เพียงแค่ทุกคนเลื่อนไปที่คำอธิบายใต้คลิป กดลิงก์ที่ข้างหน้าเขียนว่า QR Code ลิงก์ก็จะพาคุณเข้าไปที่รูปภาพของ QR Code และคุณก็สามารถสแกนเพื่อรับรหัสเอาไปใช้เป็นส่วนลดในเกมได้เลย โค้ดส่วนลดจะเปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ เพราะฉะนั้นหากทุกคนจะใช้อีกครั้ง ให้มาสแกนใหม่ได้ที่ลิงก์เดิมเลยนะ map หนองน้ำอันใหม่ oh my goodness มาแล้ว โอ้โห เราไม่ได้เล่น สี่หนึ่ง นานมากเลยนะคะทุกคน ตั้งแต่เราไปซ้อมแข่งมาน่ะ ว่าแต่ map นี้มันคือแบบ map อะไรเนี่ย ทำไมบ้านและรูประตูมันเยอะจัง ฮะ โอ้โห ฉันงงไปหมดแล้ว ไหน ฉันต้องเปิดประตูอะไรบ้าง โอเค อันนี้เปิดไปแล้ว อะ อะ ตรงนี้ยังเดินผ่านได้ไง หาของหายาให้เพื่อนดีฝ่า ไหนดูซิ อุ้ย ไม่ได้ยา อะ ข้าวสารเสกเอาไปกินก่อนนะเพื่อน โอ้ยน้องนิพาอย่ามาเดินบังพี่สิลูก อ่ะน้ำวิ่งวางไว้ตรงกลางตรงนี้ดีกว่า เผื่อเพื่อนวิ่งมา เฮ้ย ทำไมเพื่อนวิ่งมาอย่างนั้นล่ะ ทำไมเพื่อนวิ่งหน้าตั้งมาอย่างนั้นนะโดนผีไล่มาวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะช่วยนายเอง อ่ะข้าวสารเสกหยิบมา ฮึบ นี่แน่ อ้าว ไม่โดนโห แวมไพร์สงสัยเขาไม่อยากกินข้าวสารแน่เลย โอเคเลย เราไปหาเปิดกล่องต่อดีกว่า นี่รีบเปิดตั้งพิธี ปล่อยเพื่อนจุกไปก่อน ไอชาช่วยกรีดแล้วเพื่อนน่าจะไหว อุ๊ย skill Q E Q สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ค่อยดีเพื่อนเจ็บแล้วว่าทุกคนเลือดเหลือครึ่งนึงแล้ว มีเข็มอยู่ตรงกลางใช่ไหมเห็นมีคนติ๊กบอกมา เดี๋ยวเราไปฮิวให้เพื่อนดีกว่า อืมเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ไม่ได้จะทำพิธี นี่นี่นี่ติ๊ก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 เพื่อนจ๋ามาโดดตรงนี้ได้ไหมโอเค เพื่อนเหมือนอยู่ตรงกลางๆเลยอะใช่ไหมมามามาโอ้ยมาแล้วโดดลงมาเลย มาเลย เออ โยโยเอวเอวไปอยู่อ่ะอ้าวแล้วผีไปไหนวะสงสัยไปเอาคนอื่นต่อแล้วแน่เลยอ่ะปิ๊งนายนี่จูจะหลุดเลยเหรออ่ะเปิดกล่องต่อดีกว่า มาฮะพิธีตอนนี้ยังตั้งไม่ได้สักพิธีเลยนะอุ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมาแถวนี้เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหมอย่านะอย่าอ้าวนิพาดีโอ้ยเดี๋ยวนิพาพาผีมาไม่บอกละลูกโอ้ยน้องนิพาเจ็บอีกแล้วเข็มยังไม่มีเลยว่าแต่ว่าเมื่อกี้น้องนิพาสาดน้ำมนต์ใส่เราใช่ไหมนะ รีบมาเปิดกล่องหาของหายาไปให้น้องนิพากันดีกว่าแต่ตอนนี้ขอตั้งพิธีก่อนนะนิพาลูกอ้าวแต่นิพามาแล้วอะเอาไงดีวะหลีกให้น้องเขาจุกนางเวโรนาแป๊บน้องนิพาโดนไปแล้วอีกหนึ่งแผลโอ้ยเวโรนาหล่อนจะมียาวอะไรขนาดนั้นล่ะทูบนายก็ออกมาสักทีเถอะฉันต้องการตัวนายมาอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันมาอยู่ใกล้ก้นเราจังอ๋อน้องนิพาอยู่นี่นี่เองอ่ะไปเลยนิพาลูกเดี๋ยวพี่เอาทูบจิ้มตาขัดขวางมันไว้เองมาเวโรนานายต้องโดนทูบจิ้มตามา ล็อกหลบล็อกหลบอ้าว เขาไม่สนใจเราเลยอะปะโถเอ้ยงั้นเราตั้งพิธีก่อนก็ได้น้องนิพาสู้ๆนะลูกพี่ช่วยได้แค่นี้จริงๆธูปมันเอาจิ้มตาไม่ได้อะและนิพาก็สู่ขิตในวันที่ดือยืนไว้อะไรให้น้องหนึ่งวินะคะทุกคนอ้าวโอ้โหหนึ่งวิจริงโดนล็อกพิธีเลยฮะตั้งธูปยังไม่ทันเสร็จหายาเตรียมไว้ให้น้องนิพาดีกว่าเดี๋ยวน่าจะมีคนไปชุบละมั้งเราหนีออกมาก่อนเอตรงนี้มีสายสิญจน์อืมเอามาวางไว้ตรงนี้โอ๊ยเดี๋ยวก่อนฉันแค่เดินมาเฉยๆมันมาได้ยังไงเนี่ยนักล่าอสูรคนนี้มันจะใช้ดาบเก่งเกินไปแล้วถ้างั้นตอนนี้ยังไม่มีใครไปช่วยน้องนิพาเรารีบไปช่วยก่อนดีกว่าไอชากรีดพอดีมาชุบเองก็ได้ไม่มีใครมาชุบเลยนะน้องนิพาตื่นขึ้นมาลูกเดี๋ยวพี่ช่วยหนูเองหนูตื่นมาหนูก็ไปช่วยหายานะโอเคไหมเข้าใจไหมนิพาโอเคตื่นมาเดี๋ยวพี่ช่วยหายาให้อีกแรงเฮ้ยนั่นไงกล่องแดงไป หาตั้งแต่ใต้น้ำจนขึ้นมาบนบกก็ยังหายาไม่เจอเลยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยยาออกมาสักทีน้องนิพาจะตายหาอีกรอบแล้วออกมาเดี๋ยวนี้นะโอ้ยพยันเอาไปวางมาตรงนี้มีธูปโอ้ยเดี๋ยวทำไมผีอยู่แถวนี้นิพาอยู่แถวนี้แล้วลูกไม่ใช่ใครโดนไล่วะเนี่ยใครโดนอ่ะฉันโดนหรือเปล่าเข้าโอ่งก่อนละเออเข้าโอ่งมาแล้วจิ้มไม่โดนหรอกนะแล้วต้องไปทางไหนเฮ้ยแล้วทำไมผีมาไวจังเลยโอ้โหโอ่งใกล้ปานนี้อย่ามีเลยดีกว่าไป โอ้ยแกแกหนีหนีปิ้งหนีจังหวะนี้แพทย์สนามขอลากหมดไม่สนลูกใครโอ้ยแกแล้วแกทิ้งฉันไว้เลยแต่ขอบใจนะที่ทิ้งน้ำไว้ให้ไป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 เดี๋ยวฉันรับจบเองนางนี่มันเอาฉันนั่นเอาฉันจริงๆมันต้องการแพทย์สนามโอ้ยเจ็บโดนจิ้มจังหวะกินน้ำพอดีโอ้ยไอ้ชาขอบใจนะกรีดให้มาโหต่างฝ่ายต่าง cheer up กันว่าแต่ว่าตอนนี้มีเข็มตรงไหนบ้างไหมคะไม่ได้จะเอาไปฮิวให้นิพานะจะเอาฮิวให้ตัวเองไอเวโรน่ามันไปไหนวะตามมาอยู่หรือเปล่าตามมาอยู่หรือเปล่าตามมาอยู่เปล่าโอ้โหต้องขอบคุณกรีดไอชาเลยนะคะเนี่ยกรีดทีเดียวหลุดเลยอ้าวขอบใจนะเพื่อนอ่าเข็มจิ้มจิ้มก่อนนะพี่พี่ขอใช้ก่อนละกันนะน้องนิพาพอดีแบบว่าก่อนจะไปดูแลใครต้องดูแลคนอื่นก่อนอ้าวแต่ตรงนี้ก็มีอีกอันนี้นะโอ้โหแต่ผีชาร์จอ้าวอืมเฉียวตูดไปนิดเดียวนางเวโรน่าแกเลงฉันไว้แล้วอีกสินะอ้าวนิพาวิ่งมาพอดีเลยมามาฮิวกันนิพานิพาอย่าไปทางนั้นลูกอย่ากลับมากลับมาเออกลับมาโอ้ยไปยันดิไปยันอ่ะ โอเค ก็ไว้อะไรให้น้องนิพาอีกรอบแล้วกันนะจ๊ะพี่ขอโทษที่ดูแลไม่ได้จริงๆนิพาพี่ขอโทษ นิพาน่าจะมือใหม่นะฮะดูจากการวิ่งของน้องแล้วแต่ไม่เป็นไรนะนิพาเดี๋ยวพี่จะรอดให้น้องเองมา หลังจากที่หาของมาตั้งนานเรามาทำตัวเป็นประโยชน์กันบ้างดีกว่าค่ะด้วยการสวดมา E E Q ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนสักครู่สักครู่จุดเลยละกันมาจุดเลยแล้วนะไปเลย มิวมิวปักสิเออปักอย่างนั้นแหละอ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนแล้วเพื่อนปักพร้อมกันเลยเหรอเออสวยงามมากมาฮะได้เวลาซัดนางเวโรนาแล้วดีกว่าเวโรนาแบบว่ามีปีกใช่ไหมเราก็มีค้างคาวบนหัวเหมือนกันเธอไม่ได้เป็นค้างคาวคนเดียวนะบอกก่อนเพราะจริงๆแล้วมิวมิวก็คือลูกครึ่งแวมไพร์ยังไงล่ะไม่เชื่อดูได้จากสีผิวและสีผมคล้ายกับเวโรนามากแต่สาดไปสักหนึ่งทีเกมนี้มันต้องมีแวมไพร์คนเดียวเท่านั้นโอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เฉียดตูดอันนี้เฉียดหน้าเอาเถอะเวโรนาอืมโอเคดีนะมันไม่เลงเรา มันเลงใครอะเดี๋ยวเราเอาหมัดไปต่อยมันไหมมาเวโรนามาเธอจะต้องไม่รอดแน่ เพื่อนเริ่มยำเวโรนากันแล้วโอ้ยเพื่อนรอด้วยเราเพิ่งไปหาของมา มามานี่แน่โอ้โหวืดมามาอีกสักทีอีกสักทีมาวนวนวนมาเลยโอ้โหเพื่อนมาวนโอ้ยวืดอีกแล้วมานี่โอ้ยหนึ่งหมัดแล้วนะเวโรนาหนึ่งหมัดแล้วว่าแต่เพื่อนต่อยกันไปกี่หมัดแล้ววันนี้อุ้ยตรงนี้มียานี่ไว้เดี๋ยวไปฮิวให้เพื่อนดีกว่าอะนี่มาดักฮิวตรงนี้ไหมดักตรงโดดนี่แหละดีที่สุดมาเพื่อนเพื่อนมาด่วนมาด่วนเร็วๆเออมาแล้วคนนึงมาแล้วคนนึงเพื่อนอีกคนอยู่ไหนทาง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 ไหนลิ้นฉันล้วนไปหมดแล้วเดี๋ยวอันนี้ไม่โดดนะฮะเอาไว้ให้เพื่อนโดดมามาเพื่อนมาลังมายังเออมาแล้วเต้นเวโรน่าห้ามลงห้ามลงเออโยโยเอวเอวโอ้ยเออโอ้โหมีดหล่อนยาวไปไหนล่ะพิตตี้สาวอย่างเราทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วเราหายาต่อดีกว่าไปสักทีที่จากตรงนี้จะหาของเออไปไปไปเอออย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยวนะแล้วใครเสียงอะไรเป็ดยันมาเปิดต่อไม่รอแล้วนะ อ่าได้หมัดมาเพิ่มเอาล่ะสงสัยเวโรน่าเอ้ยเกมนี้แบบว่าอยากให้ต่อยผีละไม่ได้อยากให้แบบว่ามาฮิวมาเฮลละจัดเลยสักหนึ่งทีเอ้าแต่ตรงนี้มีเข็มอีกทีนี่นะเอามาฮิวให้เพื่อนดีกว่ามาเข้าออกมาเอออย่างนี้แหละนัดกันอย่างดิบดีเข้ามาเลยแต่เพื่อนเออโยเอ้ยลูกหลงอย่าเข้าที่แค่สนามสิคะหนูแค่มารักษาคนอื่นไม่ได้จะมาสู้จริงจริงจริงๆนะมาอีกหมัดนึงอีกหมัดนึงเออปิงตีมันตีสตันนะเดี๋ยวฉันดักตีตรงนี้โอเคไหมนั่นมันเจ็บแล้วแน่นอนจังหวะนี้น่าจะใกล้ขีดแล้วมาสักหนึ่งทีอ้าวยังอีกเหรอยังอีกเหรองั้นโอ๊ยเดี๋ยวต้องหาเพิ่มอย่านะเว้ยมาตรงนี้อีกหมัดอีกหมัดมาเวโรน่าแกไม่รอดแน่ เออห้ามเปิดโลกแล้วใช่ไหมเออเจ็บเออ และแล้วแวมไพร์ที่ยังเหลือรอดก็มีแต่เราเท่านั้นนางเวโรน่าลาก่อนจงกลายเป็นเถ้าธุลีไปซะเออร้องไปเลยร้องเลยเออสลายเป็นผุยผงและค้างคาวที่มันบินหายไปก็มาอยู่บนหัวเราเย่มาต่อกันอีกสักตาดีกว่าโอ้โหหนีไม่พ้นหนองน้ำจริงๆเมื่อกี้ก็แบบแมปหนองน้ำอันนี้ก็โกงกลางนี่ฉันแบบเป็นอะไรกับน้ำกับโคลนมากไหมเนี่ย ไล่เปิดประตูก่อนดีกว่าหวังว่าจะมีเพื่อนเปิดประตูตรงประตูผีนะอ่ะมีพิธีใต้ตรงนั้นเหรอหุ้ยเดี๋ยวนะมีแต่คนเกิดฝั่งนี้แน่เลยอ่ะรีบวิ่งไปเปิดดีกว่าไหนไหนยังไม่มีจริงด้วยอ่ะรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดเออมีคนเกิดตรงนั้นเออโอเคสบายใจละเจอเพื่อนรู้งานเรื่องเปิดประตูก็สบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วทุกคนอ่ะเปิดกล่องล่อทีนผีตรงนี้ดีกว่า ไหนดูซิจะมีตัวอะไรมาไหมนะ โอ้ยเปิดจนเสร็จแล้วยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยผีเนี่ยไปเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยอะตั้งวิธีก่อนก็ได้ตั้งตรงกลางไปเลยนะฮะจะได้ไม่โดนโซนเอ๊ะอะไรทำไมเพื่อนโอ้โหเบลเบลเธอวิ่งไล่เพื่อนฉันเหรอเอออย่าตามอับอย่าตามค่อยสาไอตอนบอกให้ไล่ไม่มาแต่ตอนบอกอย่าไล่มาเลยเบลโอ้โหวิ่งติด speed เวอร์เอาแล้วไงตรงนี้ประตูยังเหลืออยู่ใช่ไหมเอ้าเดี๋ยวก่อนประตูตรงนี้เพื่อนเปิดไม่ทันเหรอเนี่ยแย่และแย่และโอ้ตรงนี้ขอใช้เลยละกัน
Hello. Hi.
อ้าวอุตส่าห์แกล้งทำเป็นลงโอ่งตรงเมื่อกี้แล้วแกไม่หลงเหรอโอ้ยเบลเธอนี่มันฉลาดสมกับเป็นสาวมหาลัยจริงๆเออมาประตูตรงนี้ยังเหลืออยู่สองอันนะฮะตรงนี้น่าจะเปิดทันเคแต่เรามีน้ำวิ่งในมือกระดกมาก่อนสักหนึ่งที ชื่นหัวใจ ขอโดดเลยละกันไปโอ้โหไอชาหนีเพื่อนโอ้โหเบลติด speed เวอร์ติด speed เวอร์ขอยาสักเออขอบใจนะปิงที่มาตีดักให้เอาแล้วไงแต่ตอนนี้เบลบอกว่าอยากได้เพศสาวมากๆเออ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 เจ็บแล้วเจ็บแล้วอุ้ยตรงนี้มียาโอ้ยน่าจะสะบัดยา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 โอ้ยตรงนี้ก็ยาอีกกันยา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 เบลยาอย่าเข้ามานะ เออแอบจิ้มได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เบลมาไวมากๆเบลพี่ขอเวลาขอเวลานอกอีฟอีฟขอไปจิ้มยาแป๊บนึงได้ไหมล่ะพี่เอาเพชรตาแมวมาเออเออตัวดีทีจริงๆแม่งเอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงขอจิ้มได้ไหมเอ้ยตรงนี้มีสายสิญจน์จิ้มเลยละกันเบลน่าจะยังไม่มีโรคเออสวยมากขอบใจนะเบล ขอบคุณมากสำหรับเออเวลานอกโอ้ยกลับมาเจ็บอีกแล้วเพิ่งหายเจ็บเมื่อกี้เอ้ยเจ็บอีกแล้วน้ำวิ่งในมือขอละอย่านะเพื่อนอย่านะ มากระดกอีกไปอีกอย่าหยุดอย่าหยุดมิวมิวพิตตี้สาววิ่งงานไม่หยุดเลยค่ะเหนื่อยมากเหนื่อยมากตรงนี้น้ำวิ่งอีกอ่ะวิ่งต่อวิ่งต่ออ่ะกระดกต่ออ่ะไปอีกเบลหล่อนจะตี speed แค่ไหนก็แพ้น้ำวิ่งและจังหวะนี้ฉันก็ได้เข็มมาอีกเข็มแล้วเบลอย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันจะจิ้มจิ้มเออทันเออเออเออแล้วเบลก็ตีทันอีกแม่งเอ้ยมาเล่นในน้ำทำไมเนี่ยออกไป เออเบลใครก็ได้รับเบลไปทีฉันเหนื่อยกับเบลแล้วเออแต่ตอนนี้คือเลือดแบบเต็มเปี่ยมจนล้นแล้วอืใช้เข็มไปสองเข็มเอาสิเอาให้โอโดสกันไปเลยวันนี้มาเบลเบลยังเอาพี่ต่ออยู่อีหรอพี่ถามแค่นี้เลยพี่ใช้เข็มไปขนาดนี้แล้วปล่อยพี่ไปบ้างปล่อยพี่ไปบ้างคือเบลแบบรู้สึกยินดีใช่ไหมถ้าพี่ใช้เข็มแบบเนี้ยดีกว่าให้พี่ไปใช้กับเพื่อนใช่ไหมแม่งเอ้ยไม่ปล่อยฉันเลยฉันอยากไปเต้นให้เพื่อนบ้างอ่ะเออ เอืออุ้ยมีปิงมาคอยรอรับแพทย์สนามตีมันเลยค่ะเออเอาเอ๊ะเสียงเปิดโล่เอาแล้วไงวาร์ปไหม วา วาร์ปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยแทงไม่โดนวิ่งเออโอ้ยก็โดนจะได้นะเบลเบลจะเอาพี่ให้ได้ใช่ไหมเขาสวดกันไปจนจะเสร็จเรามานะเบลเออแปะยันให้หน่อยครับขอบคุณครับวิ่งวิ่งสิมิวมิวโอ้ยวิ่งจนน่องขาจะปูดแล้วค่ะเนี่ยเอ้ยเบลปล่อยพี่นะเบลปล่อยพี่นะต้องหลุดแล้วแหละจังหวะเนี้ยเบลตามหาไม่เจอแง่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 เลยลงมาในน้ำขนาดนี้ไม่มีใครคิดออกหรอกว่าลงมาใช่ไหมล่ะเบลใช่หรือเปล่าใช่ปะวะทำไมเหมือนเสียงมันตามมาโอเคเสียงคัตเตอร์ตามมาขนาดนี้มันเป๊ะแหละมันใช่แน่ๆอย่าไปถามแบบนั้นโอเคพี่ออฟรับจบให้หรอเฮ้ยพี่ออฟรับให้แล้วอุ้ยเราหนีก่อนดีกว่าดีนะที่เมื่อกี้พี่ออฟมาช่วยรับจบให้เราน่ะเพราะความสาวความสวยของมิวมิวแน่เลยค่ะเขามาช่วยรับจบไปให้แล้วตอนนี้เราก็ได้แต่หาเข็มนะฮะเพื่อรักษาตัวเองก่อนจังหวะแรกแต่ว่าโอ้มีคนเจ็บไปกว่าแล้วว่าไม่ใช่พี่ออฟนะเนี่ยเป็นพี่ปิงแล้วเนี่ยต้องรีบหาของไปช่วยแล้วแต่ก่อนอื่นถ้าเราได้เข็มเราก็คงต้องใช้เองก่อนแหละมาได้หรือเปล่ากล่องเนี้ยได้แน่เอามาจริงอ่ะจิ้มเลยนะคะก่อนที่เราจะไปดูแลใครนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนึกภาพถ้าไปเต้นเต้นจนเพื่อนเลือดเต็มแต่เราแบบหืมเลือดติ่งขนาดนี้ก็น่าจะขิดในวันที่ดือเลยล่ะมาเดี๋ยวเราหาให้เพื่อนอีกสักกล่องเลยนะเออเนี่ยแต่ทุกคนดูสิว่าค้างคาวบนหัวเราอะมันน่ารักมากเลยนะหนูชอบเอฟเฟกต์แบบค้างคาวกับจรวดอันนี้มากค้างคาวนะคะก็หาได้จากพระจันทร์สีเลือดเนาะอันแบบเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่านั่นแหละมันคงไม่มีแล้วอะแต่ว่าถ้าใครอยากได้พระจันทร์สีเลือดนะฮะก็สามารถเอาโค้ดโอ้ยเอาโค้ดควีนไปใช้ได้เบลเรากลับมาเจอกันอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่ปล่อยให้ฉันไปสวดบ้างเลยเลยมาสักหน่อยไหมล่ะเบลเอาเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอแน่จริงก็เข้ามาเอาเขาไม่ได้เอาฉันนี่ฉันเอาปิงอะเอาแย่แล้วปิงฉันไม่มีเข็มว่ะเอายังไงดีวะมามาโดดไหมเดี๋ยวแบบตีไม่ไหวให้เพื่อนจะมาโดดไหมเนี่ยมายังไงหรือเพื่อนไปทางอื่นอ่ะหรือเพื่อนลงน้ำไปวะมานี่อุ้ยมานี่แน่เลยเสียงได้ยินแล้วมามาเออตีมันตีมันเออตีมันตีมันไปเลยไปเลยปิงไปด่วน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 กว่านี้ด่วนกว่านี้ body block body block body block block กันเองแล้วอ่ะเพื่อนจ๋าเราขอโทษเอาแล้วไงฉันกลายแบบว่าเป็นฆาตกรคนที่สองหนีสิหนีสิมิวมิวหนีความผิดแล้วเหมือนเบลจะตามเราเอ๊ะหรือไม่ตามเหมือนเลี้ยวไปแล้วเลยไปเอาพิธีแน่เลยตอนนี้ปิงก็ตื่นขึ้นมาแล้วแถมพิธีก็เสร็จไปแล้วสองอันแต่ว่าต้องหาเข็มให้เพื่อนฮิวนะเนี่ยเพื่อนแบบว่าเดี๋ยวจะโดนซ้ำเอาไว้พี่อยู่ตรงนั้นเหรอเออุ้ยอันนั้นติ๊กอะไรอะติ๊กยาปะเห็นยาแล้วมาได้สิเพื่อนมาอุ้ยปิงมาเลยเพื่อนมามามาแต่ว่าเรารอฮิวให้ไอ้ใช่อีกคนไหมอุ้ยผีอยู่แถวนี้เอิ่มตรงนี้มียันไหมไม่มีไม่ไม่รอโดดรอโดดเพื่อนมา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 ทางนี้มาฮิวกันฮิวกันเออมาสวยค่ะสวยเอาออฟมาด้วยมาครบทุกคนเลยจังหวะนี้ก็โยโยโอ้ยขอโยโยเอวเอวต่ออีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้เบลชอบมากันซีนมิวมิวว่ะ หยุดดิเบลมาตามมาจะจูกันอีกรอบเหรอเอาจริงเหรอเออเดี๋ยวเจอเลยเบลรู้ว่าเปล่าเดี๋ยวเจอเลยฉันมีคนปกป้องนะเอาติอ้าวโอเคเขาไปเอาคนเดี๋ยวเจอเลยเลยนี่นะอ่า และพิธีก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะหาประคำกันเลยพี่ออฟได้ประคำมาแล้วส่วนเรามีข้าวสารเสกกับสายสิญจน์เราเกียมแบบปาใส่ผีให้เขาเปิดโล่ไม่ได้นะโอเคมานี่คือแผนอ้าวอุ้ยเดี๋ยวทำไมมันมาข้างหลังอย่างนี้ล่ะเฮ้ยเบลเธอไม่เธอไม่ทำตามแผนเนี่ยอะโดดไหมเพื่อนโดดไหมโดดไหมเดี๋ยวเราแบบรอปลาอันนี้ให้อ้าวแต่เพื่อนไม่มามาทางนี้ปะมาทางนี้ปะหรือว่ามาทางนี้มาทางไหนเนี่ยมีคนอยู่เยอะแยะเลยค่ะจริงไอชามันจะเยอะไปไหนเนี่ยฮะในนี้วอเนี่ยเออมาเดี๋ยวเปิดประตูให้พี่ออฟก่อนดีกว่าพี่ออฟเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยต้องหายาอีกแล้วปะเนี่ยโอ้โหยารอบที่ร้านมาเออไปไกลๆเลยนะไปไกลๆเลยเบลอย่ามายุ่งกับพี่ออฟเรานะได้เวลาปกป้องพี่ออฟบ้างแล้วมาเบลเธอจะเอาพี่ออฟเหรอเอาพี่ออฟเหรออ้าวตีไม่โดนตีไม่โดนเบลก็ตีไม่โดนตีเอาไอ้ตีโดนลูกเบลพี่ขอโทษพี่พี่พี่ปกป้องชีวิตตัวเองก่อนแล้วพี่ไม่ปกป้องออฟแล้วไปเอาออฟเลยอย่าอย่ามาหาพี่โอ๊ยแล้วทำไมฉันวางไม่ไหวแล้วหยิบประคำประคำอะไรล่ะนี่มันข้าวสารเออห้ามเปิดโล่ตีมาเลยไอชาเออเอามาเลยเอามาเลยเออเอาไอชาก็เจ็บเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหแต่ละคนที่ผ่านละตอนนี้คือเจ็บทุกคนแย่แล้วเหลือแค่ปิ๊งคนเดียวแล้วแต่ปิ๊งน่าจะหาของอยู่นะฮะต้องรีบปลีกตัวไปช่วยเพื่อนหาเข็มอีกทางแล้วโอ้ยเบลโอ้โหจะไม่ให้ไปหาเลยโอเคเขาไปเอาไอชาโอเคเรารีบหาก่อนเฮ้ยจะมีคนตีเข็มตรงนั้นได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปฮิวให้มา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 อุ้ยตรงนี้มียันด้วยมาสวยมาเพื่อนเข็ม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 มาพร้อมเต้นค่ะสู้สู้ สู้เด้อสู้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 กับใครล่ะเนี่ยโอ้เบลมันมาเอาเราก่อนเลยมันรู้เหรอว่ามีเข็มโอ้ยฮีสุดท้ายแล้วเบลจ๋าฉันจะไปฮิวไว้เพื่อนมันก็จะฮิวตัวเองมาแต่จังหวะนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคนเราต้องดูแลตัวเองก่อนดูแลคนอื่นจี้อ่ะ อ่ะ เอ๊ะ เบล เบล เบลไม่นะเบล พี่มัวแต่ดูแลคนอื่นพี่ก็ลืมดูแลเบลเหมือนกันเออลาก่อนนะเบล แอบสมน้ำหน้าในใจ สมหน้า เอาล่ะค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปของควีนกันนะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มารับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจหลังจากที่ไปแข่งมาด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ควีนกลับมาทำคลิปแล้วนะฮะก็จะพยายามลงคลิปถี่ๆละกันเนาะช่วงนี้ฮาโลวีนซะด้วยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดของควีนกันเยอะๆนะคะทุกคนและหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเลยล่ะสิ่งสำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนละบ๊ายบายมีวันที่ดีค่ะทุกคน